สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ม.5/10 อีกแล้ว <laughs> วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมา ดูวิธีการเตรียมตัวของพี่ม.5 นะครับ ที่หน้าเหมือนปี 4 ไว้ <laughs> ที่ไปดูการเตรียมตัวนะครับสำหรับ การรับน้องนะครับ ในวันที่ 23 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นการเตรียม มาทั้งหมดเลยเนี่ยครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมอีกสองท่านนะครับ นั่นคือหน่องเฟนแล้วก็เจวิวซอยตันของเรานะครับ
ซอยตัน
จูนจูน
เห็นทุกคนใจเย็นเห็นเห็นนี่ก็เดินเหมือนไม่เห็นเลยอ่ะ
เราก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูกันว่าม.5/10 นะครับ เตรียมอะไรบ้างสำหรับรับน้องในปีนี้
เตรียมเงินค่ะ
เตรียมเงินครับ เตรียมเงิน แล้วก็เข้าทางนี้เถอะนะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูกัน ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ แฟรี่ อ๋อลืม เราอยู่ที่แฟรี่นะครับ ก็จะมา ดู เดี๋ยวเราไปรถเข้าไปโลตัสก่อนไหมไปดูแป้งไปดูอะไรก่อน เพราะว่าเผื่อเฟนรีบกลับ
ใช่
ไม่
เอาเฟนเฟนไม่รีบ
เฟน ไม่รีบกลับวงเล็บไปนอน
อ๋อ
โลตัสอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งก่อน ตอนนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดูแป้งก่อน ไปดูแป้งกันนะครับ
ขาย10 บาทปะหรือ12 5กี่บาทวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นไม่อร่อยหรอ
อันนี้บอแมน
ตอนนี้นะครับก็เราก็เข้ามาอยู่แฟรี่แล้วใช่ไหมครับพี่เพน
ครับมันไม่รู้จะมาซื้ออะไรของมัน จะบ้า
แล้วก็จะมาดูของกันนะครับว่าเราจะไปเอาอะไร นะอ้วน ซึ่งตอนนี้ก็ เจอแต่ฝูงชนมากมาย ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสแล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ซื้อของจาก โลตัสเรียบร้อยแล้วนะครับคุณป้าผมถือให้มาของเต็มมือเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าของยังไม่ครบนะทุกคนเราต้องไปดูก่อนว่าเราจะเหลือซื้ออะไรอีก ป้าครับ เราได้อะไรแล้วบ้าง
พูดเถอะอย่ามายุ่งกับกูเลย อย่ามายุ่งกับกูเลย
ใช่ครับเราก็ได้แป้งได้ลูกอมนะครับ มาบางส่วนเนาะก็เหลือพวกของเล่นแล้วก็อะไรต่างๆแล้วเราก็ไปดูกัน อันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไหนครับพี่เฟน
อยู่ DIY ครับมิสเตอร์ DIY
เรามาซื้ออะไรครับ
ลูกโป่งอย่างเดียว
<laughs> ซื้อลูกโป่งอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เจ๊กำลังจ่ายตังค์อยู่
เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าว่ะ จ่ายเงินก็ช้าไปหมดเลย
น้องรหัสพี่รหัสใครมาเก็บนะครับ <laughs>
เอา
10 โมง
เจออยู่ไหน
เจออยู่ นัดใหม่โรงเรียนเหรอ หน้าอาคารสอง
ที่ดีมจอดรถใช่ไหม โอเคจะไปบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับพี่เฟย์ผมไปแล้ว
ดีๆนะกลับบ้านดีๆนะระวังรถด้วย
อ๋อคือยังมีแมนอยู่ล่ะนะครับต่อไปนะครับเราก็จะไปทำ question ซื้อของให้น้องรหัสกันครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็จะ
ใครพูดอะไร น้องบอกว่า ลูกอีหมอแตก เด็กน้อยเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้
ไว้อย่าว่าพี่นะน้องพี่ยังไม่พร้อมรับแรงกระแทก
ลูกอีหมอแตกเลยเหรอ
พี่ยังไม่พร้อมรับแรงกระแทกตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราจะไปไหนกันครับ
ไปโมชิ
<laughs> เราจะไปซื้อของให้น้องรหัสนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ของส่วนตัวเราก็จะเอาไม่เอาลงสื่อนะครับแต่ว่าเราจะไปซื้อแล้วอุ้ย ตอนนี้ครับเราก็มูฟมาที่วันต่อมานะครับ วันนี้นะครับเรา ก็จะเริ่มมาทำป้ายแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไร
ที่เขาต้องมีป้ายของเขา
แต่ว่าเราก็จะนะครับประชากรมาร่วมทำในวันนี้อาจจะมีมาเพิ่มอีกนิดหน่อย ใช่ครับเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนทำเสร็จเลยละกันปุ้ง
ใช่ประมาณนั้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอหน่อยนะ
นั่นแหละ
ใครไม่รู้ มันน่าจะเอาไว้ปั้นในนั่นปะ ปั้นดินอ่ะ
ต้องเจาะ
เจาะของเรา
สมัย จูนี่
หลัง6 โมงเนี่ยผมพูดไม่ได้นะพี่ ผมต้อง หยุดพูดถึงเรื่องพวกนี้
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาข้างในแล้ว
ไอติมอยู่ชั้นไหน ไอติม
ชั้น 3
ชั้นสามเหรอ
3 4ประมาณนี้
โอเคโอเค
มากับเพื่อนเหมือนมากับเด็กนะครับ
ไอติมอยู่ไหน
จะไปกินอะไรนะครับ
ไอติมครับเดลี่ควีนครับ
นั่นแหละครับทุกคน เรานะครับจะไปทำตอนนี้นะเราจะแบ่งกันก็คือเฟรนไปกินไอติมเดี๋ยวเรา3คนไปธนาคาร
เป็นเต้ไอติมเป็นธนาคารไหนอ่ะ
กสิกร ใช่
ไม่แวนไม่ไง
ดาวตี้หาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ธนาคารแล้ว
เย้ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับธนาคารกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอเขาเช็คให้อีกทีนึง เราก็จะไปหาเซินกัน สักครึ่งชั่วโมง ว่าจะไปดูกูว่าจะไปดูเคส
ว่าจะไปดูของให้น้องอ่ะ
อยู่มินิโซนะเออ
ก็ได้
โอ้น้องกูนมินิโซอีกแล้วน่ารักจังเลยบอกว่าคนน่ารักโอเคได้อยู่
ซื้อบาร์บี้ให้น้องเลย
เออบาร์บี้ไหม แบบบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารัก
ปูนฟังไว้นะลูก
หนีไป
หนีไปลูกหนีไป พึ่งหนีไป ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานที่สุดท้ายที่เราจะมากันแล้วครับ เย้ นั่นก็คือซื้อขนมให้น้องกัน นะฮะ เครียดไหมเครียดแต่ว่า สู้
ฝนตก เราออกไปเราเปียกแน่
แต่ว่านะครับเราก็จะมาดูขนมกันเดี๋ยวขอดูขนมก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปสรุปโรงเรียนกัน ตอนนี้นะครับ สภาพทุกคน <coughs> หลังทำเสร็จนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปดูบูธของเรากันเขาเรียกว่าอะไรนะซุ้มเหรอ ของสายรหัสของเรากันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ได้ 80% ละ ใช้คำว่า 80 เพราะว่าอีก 20 เดี๋ยวมาแต่งพรุ่งนี้ต่อ นะครับ อะไรอ่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ตก พี่กี้ ดาราสาวผม
ให้มีแสงไหมคะ
วอล์กครับวอล์ก ไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้มากันนะบ๊ายบาย
มากันเยอะๆใครไม่มาโดนใครไม่มาโดนทิ้งเยอะที่สุด
เยอะๆนะ บ๊ายบาย เจอกันนะ
เอาคลิปนี้ไปลง
ปึ้ง เย้ เจอกันนะ ไม่มาโกรธนะคะ ไม่มาโกรธ บ๊ายบาย นะครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวันงานแล้ว นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้น้องกำลังไปบายสี
น้องกำลังไปไหนครับพี่
บายสี
บายสีใช่ไหมครับ
ใช่ที่สนามบาส
ว้าวแต่ความจริงเราต้องไปนะครับแต่ว่า ความจริงเราต้องไปแต่ว่า
แต่ว่าคือมันไม่มีที่นั่งมันจะร้อนมากประตูหลังเปิดไหม
ถูกครับทุกคน
เปิด
นี่นะครับพี่ๆบางคนเขาก็จะมารับประทานอาหารระหว่างรอนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปดูบูธกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของเราแล้วนี่นะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เรานะครับจะทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะมีพี่ๆนะครับมานั่งรอนะครับนี่ทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้นะครับบูธเราก็ได้ประมาณ 80% แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าอีก 20% ก็คือความไม่เต็มของรุ่นพี่นี่เองนะครับแล้วก็นี่นะครับบูธของเราเทนบูนะครับทุกคนอยากความหมายคืออะไรไปแปลกันเองนะครับเพราะขี้เกียจแปลแล้วก็นี่ครับประมาณนี้ตอนนี้ก็จะเป็นที่นั่งของน้องๆที่เรายกมาแต่ชั้น3นะครับก็จะหนักนิดหน่อย
ชั้นสามไม่พอต้องเดินอ้อมอีก
ใช่เดี๋ยวขออนุญาตจัดบูธต่ออีกประปรายแล้วเราก็จะไปดูกันนะครับว่าถ้าน้องๆมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จัดเตรียมสถานที่สำหรับน้องๆเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีพี่ๆนะครับมารอน้องๆอยู่
ไม่ได้นะคะ
นี่นะครับตอนนี้ก็อาจจะมีเตรียมของเล่นบ้างนิดนึงใช่ไหมครับพี่ไมค์
อ๋อใช่ค่ะ
ว้า
มีชื่อทุกคนเลยค่ะน้อง
ว ว้าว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 ตื่นเต้นมากว่าน้องๆจะชอบไหมเพราะว่ากลัวน้องๆไม่ชอบแต่ว่า เราเวอร์กว่าห้องอื่นมากเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ เราเป็นคนที่ประเภทนี้นะครับก็ เราจะทำให้น้องๆนะครับ happy มากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าเงินจะน้อยแต่ว่าเราก็พยายามให้น้องมีความสุขมากๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ accessory เรานะครับก็จะมีนี่ครับมีกองนะครับ อย่างนี้ใช่แล้วก็จะมีกองมีมือมีนั่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากคุณพ่อของพี่แซคนะครับ เอาน้ำมาให้เราตั้ง10แพ็คทุกคนเลิศมากน้องกูไม่อดตายแล้ว
120 ขวด
120 ขวดจ้านะครับแล้วก็นี่นะครับนี่ก็จะเป็นโซนสำหรับขนมให้กับน้องๆนะครับก็จะมี ดีโดนะครับกลัวแบบว่าน้องๆเล่นกิจกรรมเหนื่อยๆเราก็จะเอาน้ำหวานให้น้องแล้วก็จะมีเลนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกลูกอมเยลลี่ต่างๆนะครับจะผสมรวมมิตรกันอยู่ข้างในตรงนี้นะแล้วก็บูธของเราโดยรวมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ก็จะมีเก้าอี้มาให้น้องนั่งนะเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยมีฝนตกนะครับทุกคนรู้สึกนอยมากแบบเฮ้ยทำไมฝนตกคือแบบงอนแบบนอยสุดๆแล้วทีนี้นี่ก็เลยรู้สึกว่าก็เลยแบบว่าอยากให้น้องๆนะครับนั่งบนเก้าอี้ที่แบบน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้โดยเรานะครับไปยกเก้าอี้นะครับมาจากชั้น3นะครับทุกคนซึ่งเหนื่อยมากทุกคนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็จะทำให้น้องแบบมีความสุขมากที่สุดแล้วก็หลังจากจบกิจกรรมเนี่ยเราก็จะให้น้องๆนะครับยกเก้าอี้ของตัวเองนะครับขึ้นไปบนห้องแทนนะครับเป็นการที่จะให้น้องๆเนี่ยมีสัมพันธไมตรีกับรุ่นพี่อย่างดีนะครับผม เดี๋ยวดิวจะให้ทุกคนนะครับดูภาพรวมกัน ปึ้ง My God
เต้นอยู่คนเดียวเลยเชิญนั่งค่ะน้อง เต้นอยู่คนเดียวเลย คนไหนไม่เต้นคะเชื่อ พี่เพิร์ดเหรอคะเนี่ย พี่เพิร์ดไม่เต้นให้น้องดูเลยค่ะ
น้องชื่อนะคะ3 4ไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขาทำจะโดนไม้เสียบทำจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆผ่านไหมเนี่ย
ไม่ผ่านบอกเราไม่
มาขึ้นไปเลยนะคะชื่อหนูนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้างานนะครับ ก็ตามสภาพ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องกันนะครับว่า รู้สึกยังไง มาลูก เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ขอความรู้สึก
อยากกลับบ้านค่ะ
ทุกพี่ก็อยากกลับเหมือนกันลูก อ้อมสุดๆไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนรอคิวเรานะ เราเอาแบบหนักๆเลยนะลูก เอ็นดูคนสวยคนนี้ รอดูนะครับว่าน้องคิดว่าน้องจะโดนแป้งไหม
ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนเรามาลอง finish look กันนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ หน้างานจริงๆเด็กๆอยู่ตรงนี้กันครับทุกคน น้องๆน่ารักกันมากเลย น้องๆแบบ enjoy กันสุดๆ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับ นี่
Love เจเจ
Love เจเจ ให้ใบ้เหรอ อ่ะช่วยสุดๆละผู้ชายอ่ะ
พอลงมาพอลงมา
ผู้ชายอ่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ชาย รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ชาย
อะไรเออ ที่มีค่าที่สุดสุดท้าย
เนี่ย
ฮะ ฮะ ทุกคนดูคำใบ้ ทุกคนดูนี่ ฮะ อะไรนะ อ่ะคนนี้คิดว่าพี่รหัสเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ คิดว่าเป็นใครครับ คิดว่าเป็นใครครับ
ไม่รู้ผู้ชายสักคน
ผู้ชายสักคน อันนี้คุณคิดว่าน้องรหัสเป็นใครครับ
ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถามน้องสุดที่รักของเรากันนะครับ
อ้าวแล้วไม่ได้ทำได้จริงเหรอ
พี่หนูรู้ว่าเป็นผู้ชายบอกอีกหน่อย
เอาไปให้ได้แค่นี้ ไปให้ได้แค่นี้เลย
วันนี้เขามาไหม
มานะ มานะ
ใส่แว่นไหมใส่แว่นไหม
ฮะ
ใส่แว่นไหม
ไม่
ใบรายชื่อเมื่อเช้า ใครไม่มาโชกุนกับติวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
โชกุนไม่มา
โอเค
พี่โชกุนไม่มา
อ่ะโอเคเราจะมาสัมภาษณ์ น้องคนนี้นะครับ เป็น น้องสุดที่รักของผมเอง น้องแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าเมื่อไหร่หนูจะรู้หนูกำลังคาดหวังอยู่ค่ะ ถ้าสมมติว่าพี่คนที่หนูเลือกเขาเป็นพี่รหัสคนอื่นหนูจะเลือกใครดี
กรี๊ดมากนะทุกคนตอนนี้อ่ะคิดว่าตอนนี้คิดว่าเป็นใครแบบเอาแบบทายเล่นๆ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นพี่นาย
พี่ไมค์เอามาลองดูนะทุกคนว่าจะใช่พี่ไมค์หรือเปล่า
พี่นายอ่ะนาย
อ๋อพี่นายได้คำใบ้ว่าอะไรนะ
ได้คำใบ้ว่าอะไร นี่ห้องตารางธาตุได้ทั้งธาตุ
วายห้องพี่เซียนตารางธาตุจะบอกให้ ถูกทายให้ถูกแล้วกันนะจ๊ะขอให้โชคดี
สาธุสาธุค่ะ
บอกว่าจะได้เป่าแป้งพี่รหัสตัวเอง เรามาดูน้องคนนี้กันนะครับ นี่นะครับเรามาเจอกับน้องปูนนะครับรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ ตื่นเต้นคิดว่าพี่รหัสตัวเองเป็นใครแบบเอาแบบทายเล่นๆแบบคิดได้ตอนนี้ พี่เหรอจริงไหมจริงเหรอคิดว่าใช่เหรอ ทำไมคิดว่าใช่คำใบ้หรือคำใบ้ว่าอะไรเนี่ยคำใบ้อะไร โอ้เอาคำใบ้มาด้วยโอ้โห เก็บแบบ น่ารักมาก เจมีไนน์อ๋อ ก็ลองดูว่าจะใช่หรือเปล่า รอดูนะรอดูนะอยากไปข้างหน้าหรือยังอยากไปแทนหรือยัง ยังเหรอ โอเคขอให้โชคดีหวังว่าจะเป็นพี่ โอเคไว้เจอกันครับ ทุกคนมีน้องรหัสทายผมทายนี่ว่าเป็นน้องรหัสแล้วอะ ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับกิจกรรมนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สนุกมากเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถามเขาเรียกว่านะพี่เอ็นนะครับเอ็นส่วนใหญ่เลยนะครับพี่พีรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมาก
สนุกมากมีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะว่าพี่พีทออมแล้วตอนนี้พี่พีทไม่ไหวแล้วนะครับก็ ในแบบว่า อ่ะเดี๋ยวขอถามพี่น้ำหวานละกันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับ
วันนี้รู้สึกว่าหน้าเนี่ยกว่าทุกวันเลยค่ะหน้าผ่องมาก
มีอะไรอยากจะบอกแบบน้องๆไหมครับ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้ขนตาพี่เป็นอย่างนี้
<laughs> โอเคอ่ะเจอตัว รู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้
โดนเหลี่ยม
โดน นั่นแหละครับก็กิจกรรมของเรานะครับก็มีประมาณนี้สำหรับกิจกรรมปองดองน้องพี่เนาะแล้วก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ รักทุกคนรักทุกคนนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสเจอกันอีกนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอา